ชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวบ้างครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะเตรียมจัดงานเทศกาลขนหัวลุกฮะรวบรวมทุกศาสตร์สายมูศรัทธาความเชื่อต่างๆเพื่อเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะฮะเปิดเผยด้วยทางคุณถาปณีเกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าการด้านการตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับทางคุณก่อพงษ์สุทธิกรหัวหน้าสำนักงานจัดหาพัสดุซ่อมบำรุงผู้แทนผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยแถลงข่าวงานเทศกาลขนหัวลุกครับที่จะรวบรวมกิจกรรมและก็ธุรกิจเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาของคนไทยหลังจากที่พบว่าเส้นทางท่องเที่ยวสายศรัทธาได้รับความนิยมนะฮะเกินคาดตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยมีการเดินทางจองห้องพักมากกว่า 80-90% เพื่อเป็นการกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศอย่างต่อเนื่องทางททท.กับทางการรถไฟก็เลยร่วมกันจัดเทศกาลขนหัวลุกระหว่าง 27 ถึง 29 พฤษภาคมนี้ตั้งแต่บ่าย 3 โมงจนถึง 4 ทุ่มนะฮะจัดที่โรงงานมักกะสันการรถไฟแห่งประเทศไทยเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีประวัติศาสตร์มายาวนานเป็นร้อยปีนะนี่คุณผู้ชมบรรยากาศจะเป็น feel นี้
ใช
จะเนรมิตพื้นที่
่
18,000 ตารางเมตรให้เต็มไปด้วยลักษณะความลี้ลับ
นี่ขนาดฟอนต์ตัวหนังสือยังเป็นเหมือนลายสักยันต์บนผ้ายันเลยอะค่ะเออสวยมากนะคะ
ใช่ไหมฮะ มีความสนุกแบบไทยๆผสมไปเชื่อว่าจะช่วยนำนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบแนวความเชื่อความศรัทธาเนี่ยมาสู่การเดินทางและผลักดันการท่องเที่ยวต้นทางเชื่อมโยงไปถึงแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงอื่นๆได้
ค่ะ
เทศกาลขนหัวลุกก็จะแบ่งเป็น9สายที่น่าสนใจนะฮะอย่างเช่นสายบูชาเนี่ยจะมีนิทรรศการพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์5ภูมิภาคประมูลเช่าซื้อพระเครื่องต่างๆสายเสริมก็จะเสริมพวกเสริมดวงโชคชะตามีกิจกรรมดูฮวงจุ้ยสายสยองก็มีฮะ
ค่ะ
สายสยองนี่เปิดตำนานลี้ลับ10ที่เที่ยวในไทยสายกินก็จะเป็นร้านอาหารริมทางยอดนิยมนะฮะซึ่งผู้ที่สนใจเนี่ยลงทะเบียนผ่านระบบ QQ 35,000 คนแรกจะได้รับสายสิญจน์ปลุกเสกโดยเจ้าประคุณสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตร
โอ้โห ดิฉันตัดสินใจละสายกินดีกว่าค่ะ
สายกินใช่ไหมฮะ
<laughs> เดินกินด้วยเดินเที่ยวงานด้วยนะคะ